ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับช่อง S'star nice เคยนะครับผมก็สวัสดีเราอัศวินเวทมนต์ทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็อยู่การสุ่มกาชากันอย่างเช่นเคยนะครับผมก็เป็นคลิปที่เท่าไหร่ก็เราก็ไม่รู้นะครับผมก็จะเริ่มกลับมาทำกันแล้วเนาะก็ สำหรับคลิปวันนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง S'star nice ด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กันด้วยเนาะก็เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับผมสำหรับตู้ใหม่ของ เมริโอเลโอนานะครับผมเวอร์มิเลียนเนาะก็เป็นเจสิงโตนะครับผมก็ รอกันมาอย่างยาวนานนะผมก็ไม่ได้ดองเยอะอะไรมากนะช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลย ก็เลยอาจจะแบบฟาร์มพื้นๆไปก่อนเนาะก็ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าก็ไม่ให้การเสียเวลาอื้อตู้แรกตู้แรกแม่งเป็นปกติอยู่แล้ว ธรรมดาพื้นๆโลแรกเกลือๆโลแรกเกลือๆอื้อหือ เฮ้ย skip skip ก่อนได้ไหม มาดูนะครับว่าเราจะเกลือหรือไม่ นะครับอืมมา ฮะ ฮะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยอันนึงว่ะยังยังอย่างน้อยมันก็อันนึงอันนี้สองโลสองโล ปึ๊บ ออกมาเป็นโอ้ไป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  ข้ามข้ามไปข้ามข้ามไป โอ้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  โอ้อันนี้ อัพเต็มแล้วอ่ะ เออมา โอ้ย เอ๊
あら。
โอ้ยเออสุขสันต์วันเกิดด้วยนะเจ๊เออ ก็วันนี้วันเกิดของของตัวละครนั้นนะเนาะ ตั๊กแตน
この俺様がいれば全てか。
เด็กเกผ่านผ่านผ่าน สิงโต
私が貴様をしごいてやる。たるんでるようだから鍛え直して。
เฮ้ย โอเคปิดคลิป ก็แย่ละ เฮ้ยสองโลได้เลย สองโลได้เลยโอ้ว่ะ ได้อยู่ได้อยู่แต่ว่ายังไม่พอยังไม่พอ เฮ้ยเราได้เราเฮ้ยก็ก็โอเคอยู่ตู้นี้ ก็โอเคอยู่ เอาเว้ยไปกันต่อ อืมมาครับผมโลที่สาม นี่เอาว่ะชุดหรูว่ะชุดหรูโหยังไงทำไมลืมตา เฮ้ย โอ้ยมันมันยังแบบแค่ตู้สามเองการ์ดนี่มันจะออกให้กูหรือเปล่าเดี๋ยวก็ยังไม่รู้เลย โอเคครับผมมาในส่วนของการใช้ตั๋ว เราถึงขั้นนี้แล้วเหรอ โอเคมา เอาว่าประตูทอง ไม่รู้เลย เฮ้ย เฮ้ยโลสี่เองนะ เฮ้ยโลสี่เองนะนาย
あら、君。
โอ้ยไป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  โอ้โหตัวละครแน่นเอี้ยเลย เอ้ยนี่แค่โลสองเองนะ มาเฮ้ยประตูหรูอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันจะไม่ออกจริงๆใช่ไหมเนี่ยฮัลโหล โอ้ โอ้ ไม่ออกเลยอ่ะ เฮ้ย โลห้าไม่ออกไม่เป็นไร โลหกแล้ววะ มามามา โหเตรียมเพชรมาไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่แต่ก็น่าจะ สักล็อตหนึ่งอ่ะ ประตูทอง ลืมตาไหม อืมนั่นแหละ แม่งมาส่งกับแอตตาเลย เฮ้ยมึงมาท้ายๆตู้ปะเนี่ย
金色の夜明けこそが最強。
ไม่เอานะแบบว่ากักกักไว้ท้ายๆตู้ไม่เอานะ
僕はマルクス、魔法系の。
แอตตานี่แบบลุ้นชิบหายเลยตอนแบบจบคลิปไปเนี่ย นึกว่าจะไม่ได้การ์ดโอ้เกือบร้องไห้ตอนนั้นนะ เออดีดีดี ประตูทองครับชุดหรูเออลืมตาไหม ไอ้แก่มึงโดนกูแน่ เอ้าไอ้แก่นี่ไม่เนียน ไปลืมตาแม่งให้สีลุงมา ไม่เปิดตั้งแต่อันแรกแล้วไม่ต้องลุ้นเยอะเฮ้ยแม่งชอบอยู่ท้ายๆฮึบอ๋อไม่ใช่ ฮึบอ่า ฮึบ
僕の。
โอ้โกดอน อืม
気安く話
เออโนเอลสวัสดีครับสวัสดีครับ เออดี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 ไม่ได้ใช้เลย เออดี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  อืม อ่ะเป็นไร การ์ด การ์ดว่ะ ลุ้น โอเคปิดคลิป เฮ้ย ไม่เราเราเล่นโลที่ไหนโลห้าโลหก
私。
หกเจ็ดน่าจะประมาณเท่าไหร่ อันนี้โหเราล่อไปที่โลโลที่เจ็ด โลที่เจ็ดถึงจะได้ สองเจ็ด แล้วมันจะเป็นอะไรต่อวะ นั่นน่ะดิเดี๋ยวคลิปนี้ผมอ่ะเดี๋ยว เอาสักหน่อยว่าแบบว่าเอาให้หมดรถเลย คลิปนี้เอาแบบฟูๆไปเลย เฮ้ยเอาว่ะ ขอเป็นตัวละครอื่นขอแบบเป็นในต้าตู้ สองใบ สองใบ เฮ้ยสองใบ <coughs> เดี๋ยวเปลี่ยนเลย
いくら持ってきた。
ไปไหนก็ไปไป เออ กระทิงดำ อ๋อเป็น
よっ。
私、この場所で歌うの好きなんだ。
เฮ้ยอันนี้ดี อันนี้ดี อันนี้ดี
これを機に仲良くなりましょう。
เฮ้ยน้องน้องอุ้ยอุ้ยได้ได้ได้แม่งเดี๋ยวนะมันผ่านมากี่ตู้แล้ววะไอ้ตัวเนี้ยเชี่ยหลายตู้แล้วนะกูเพิ่งได้ ไอไอตู้ซีซั่นไม่ได้ไม่ได้สุ่มให้นะเฮ้ยไม่มีตัวเอามาทำไมอ่ะโคตรแทงใจดำอ่ะโอ้โหโคตรแทงใจดำอ่ะไม่มีตัวเอามาทำไมอ่ะโอ้โหตัวเนี้ยแม่งผมเพิ่งไปสุ่มซีซั่นที่แล้วอ่ะไอไอตู้ที่เป็นยามีกับรักอ่ะแล้วผมไม่ได้ไม่ได้อัดคลิปเพราะไม่เกลือโอ้ยได้ได้พี่มันมาประเด็นอ่ะเฮ้ยแต่แต่ได้น้องมันมาก็ดีน้องน้องน้องแม่งดีกว่าพี่อีกดีว่ะโอเคมาเหลืออีกประมาณเท่าไหร่น่าจะอีกร้อยยี่สิบก็ประมาณเอ่อแปดสิบตู้อ่าอันนี้อันนี้โลเก้าโลเก้าโลที่เก้านะฮะอืมเค็มเค็มเค็มเฮ้ยมันจะเค็มไปไหนเนี่ยแบบแบบเหมือนรวยมากอ่ะรวยแบบแบบไม่ยำมันยามันยังมึงก็บ้ามึงบ้าสุ่มแค่นั้นแหละเก็บไม่จำอ่าโอ้โหไม่ขึ้นอะไรเลยไม่ไม่ไม่มีไม่มีอะไรแบบที่แบบมันแบบเป็นแบบเออเขาเรียกอะไรสีรุ้งเอออะไรพูดสีรุ้งมันดูยากยากเนาะอืมอ่ะมาครับโลที่เท่าไหร่โลที่สิบใช่โลที่สิบแล้วปลาทูทองปึ๊บอ่าเจ็ดแปดอ่ะสิบอ่าขอขอหน่อยขอสักหนึ่งดาวสองดาวอะไรอย่างงี้ว่าไปโอ้ไปไปไหนไปไหนก็ไปไปเอออย่างนั้นแหละเออเออให้มันได้อย่างงี้สิวะมาลาโซนอันนี้ก็น่าจะแบบเอาเอามาแบบเอามาช่วงช่วงที่แบบว่าช่วงขั้นกลางของ Black Clover เนาะที่เป็นเทศกาลอ่ะเออเจ๊เจ๊มาโผล่เขาเขาโผล่มาตอนนั้นเออเออดีดีดีแล้วทำไมไม่ skip ล่ะเออโอ้โหทำไมเขียวมันเต็มเลยวะโอเคโอเคซูมต่อซูมต่อซูมต่ออย่าหยุดยั้งโอเคครับผมโอ้โหเรื่อยๆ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 แหละเรื่อยๆแหละปึ๊บแตกไหมไม่แตกโอ้ยไม่แตกว่ะ โอ้โห ไม่แตก ฟ้านี่แบบอย่างน้อย เขียวนี่อย่างพึบ แต่พึบไม่เยอะ แต่พึบไม่เยอะ ก็ดีแล้ว ก็ดีแล้ว ปลอบใจเก่งชิบหาย เออ ปุ๊บ ลืมตา โอ้ ไม่ลืมตา โอ้ ข้ามได้ไหมเนี่ย โอ้ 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 เค็ม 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 ข้าม เอาข้าม ข้าม ข้าม ไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่ต้องคิดอะไรมาก ข้ามครับ ข้าม โอเค ต่อไป โอ้ ต่อไป โอ้ย เค็ม โอ้ย โอ้ ตอนต้นนี้แม่งแบบไม่เกลือนะ แบบ โอ้โห มันยังพออลุ่มอล่วย อันนี้เริ่มเค็ม ประตูแม่งฟ้านะ เอ้ย ประตูแม่งเงิน เริ่มไม่ใช่
ババアじゃないよ、シスターだ。
โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ซิสเตอร์ บ่เป็นหยังเราบักลา พูดที่ใหญ่เลย เออ เล่นมุกอะไรก็ไม่รู้ มา เพชรเราก็จะหมด เออ เออ เอาว่า ชุดหรูประตูทอง ลืมตา เออ ล็อตที่เท่าไหร่แล้ววะ ชิบหายลืมนับ จะแตกไหม โอ้ย แบบ ทุกวันนี้ยังไม่เคยเห็นแบบอะไรนะ แบบ ลุงสามอัน เห็นแค่แบบ เออ สองอัน แค่เนี้ย แบบไม่มีไอ้เจ๊กพงแจ็คพอตอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อ่ะ
王族の力を。
กูนึกว่าโนเซล ปึ๊บ อ๋อเป็น
男マグナ様のお通りだ。
แมกนา ไอคนรอ รอแต่แปลก
金色のよ。
เออ พี่ครับ พี่บทหาย เออ โอ้ย ลืมๆไปเหอะไอตัวเนี้ย โผล่มาทีเดียวแล้วหายไปเลย โอ้ย
私が貴様らを縛ってやる。
โอ้ หนึ่งดาว
たるんでるようだから鍛え直してやる。
การันตีหนึ่งดาว ขออีกสองดาวได้ไหม โอ้ มันโลที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย นี่น่าจะโลที่สิบสี่แล้วมั้ง โลที่สิบสี่แล้ววะ นี่เราไอเราก็บ้ากดซะด้วยสิ ว้าวุ่นเลยทีเนี้ย ประตูทองชุด อ่ะ ลืมได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย โผล่มาให้ลุ้น จะทำให้สิ้นหวัง อย่างน้อยมันก็ออกให้เหรอวะ เออ ดีดีดี เออ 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 ประตูทองชุดหรู ลืมตา ลืมตา เออ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ เฮ้ย ได้อยู่ อุ้ย บ้าไปแล้ว สองใบ
ちょっとこの踊り見てよ。
<laughs>
この踊り地上でも受けるかな。
ไม่น่าพูดถึงพี่มันเลย เกลียดมึง ผ่านก็ผ่าน
私が貴様らをしごいてやる。
เอ อสองดาวไปแล้วเว้ย เอ้ยโอ้อย่างน้อยก็
たるんでるようだから鍛え直してやる。
อย่างน้อยก็ดีอะวะ สองดาว ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่ เออ สองดาวเว้ย สองดาวเว้ย เออ ดีดีดี แต่กูไม่เอาเคียโตะได้ไหมอ่ะ มาครับผม เหลืออีกประมาณสามโลสุดท้าย โอเค ไม่น่าพูดถึงเลย เฮ้ย เฮ้ย เข้ม อุ้ยแม่งแบบบางตู้อะไรสุ่มครั้งหนึ่งแม่งก็เค็มเพ้อเกิน แบบประตูทองแล้วลุ้นเสื้ออะไรพวกเนี้ย ยังยังน่าลุ้นกว่าอีก ประตูทองเปิดมาให้ลุ้นหน่อย เออ เออ โอ้โห ใส่กิ้งเลย โอ้โห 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 เค็มจัดจัด เค็มจัดจัด อุ้ย เค็มจัดจัด มา หมดตู้ เดี๋ยวนะ หมดตู้มันจะการันตีใช่ไหม เออ หมดตู้การันตี มาครับผม ครั้งสุดท้ายของเรา ประตูทอง ชุดหรู ลืมตา เฮ้ย มึงการันตีดิ เฮ้ย มันการันตีอยู่ ไม่ได้เสียหาย เออ เออ มา สิงโตยังไง กลุ่มราชสีมา
身分と力の差を見せつ
โอ้ ไปไปไหนก็ไปไป ตึม โอ้ย สามัญชน โอ้ ไปไปไป กระทิงดำ
君たちかわいい。
วินลั่น เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ อัพเต็มยังวะ ตึม อ่า เออ จักรแตน
この俺様がいる。
เกไม่เอา ตึม โอ้ ไปไหนก็ไปไป
君
เออออกเป็น เออ
私が貴様らをしごいてやる。
โอเคครับผมสามดาวเป็นที่เรียบร้อย อิ่มๆ
たるんでるようだから鍛え直してやる。
โอ้โหคลิปนี้อิ่มมาก โอ้โห ผมไม่รู้นะว่าคนอื่นเขาเป็นไหมนะ แต่คลิปนี้อิ่ม อันนี้อะไร อัพ เรทอัพ อ่าฮะ รีเซ็ต โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า ถ้าหากชอบคลิปอะไรแบบนี้ก็ขอฝากกดติดตามช่อง S'star nice ด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ ไว้เจอกัน